super god gene ตอนที่ สามพันสาม มนุษย์ที่แท้จริง หานเซินกางแขนออกโดยจิตใต้สำนึก เขามองขึ้นไปบนท้องฟ้า และคำรามออกมา ดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีฟ้า และส่องประกายด้วยแสงที่น่ากลัว สมองของหานเซินยังคงปลอดโปร่ง แต่ร่างกายของเขาหิวกระหายอย่างมาก มันเหมือนกับว่าเขาเป็นคนขี้ยาหานเซินรู้ว่าสิ่งนี้ไม่ควรจะดำเนินต่อไป แต่ปฏิกิริยาทางร่างกายของเขาทำให้เขาไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ แสงสีฟ้ากระพริบ และร่างกายของหานเซินก็ฝ่ามิติของอวกาศ จู่ๆเขาไปปรากฏตัวตรงหน้าพระเจ้าชั่วพริบตา เขายื่นมือออกไปจับที่คอของเธอ และยกตัวเธอขึ้น พระเจ้าชั่วพริบตานั้นติดอยู่ในไทม์ลูป ดังนั้นเธอไม่สามารถป้องกันการโจมตีได้ เธอทำได้แต่มองดู หานเซินรู้สึกเหมือนกับว่ามันมีอสูรที่ต้องการจะฆ่าฟันทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ภายในตัวของเขา เขาจับพระเจ้าชั่วพริบตาที่คอ และออกแรงบีบด้วยพลังที่น่ากลัว มากกว่าครึ่งนั้นเป็นพลังของเลือดสีฟ้า มีเพียงแค่ส่วนน้อยที่เป็นพลังของตัวหานเซินเองวิชาจีโนแต่ละวิชาของเขาสูญเสียประสิทธิภาพของพวกมันไป นอกจากวิชาโลหิตชีพจรแล้ว วิชาอื่นๆนั้นไม่สามารถใช้งานได้ ภายใต้การชักนำของเลือดสีฟ้า การทำงานของวิชาโลหิตชีพจรก็แสดงความเปลี่ยนแปลงประหลาด แต่หานเซินคุ้นเคยกับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นก่อนหน้านี้จักรพรรดิมนุษย์เคยมอบส่วนที่เหลือองค์วิชาโลหิตชีพจรให้กับเขา และความเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นก็คือส่วนที่เหลือนั้น คอของพระเจ้าชั่วพริบตาถูกหานเซินบีบจนมีรอยสีฟ้าเกิดขึ้น แม้แต่ไทม์ลูปก็ไม่สามารถลบรอยบาดแผลสีฟ้าได้ แต่บาดแผลเพียงแค่นั้นยังไม่เพียงพอที่จะฆ่าพระเจ้าชั่วพริบตา หานเซินกวาดแกว่งฝ่ามือเหมือนกับมีดเขาฟันใส่พระเจ้าชั่วพริบตาที่ไม่สามารถตอบโต้อะไรได้ บาดแผลบนเนื้อหนัง และกระดูกของเธอนั้นเปลี่ยนเป็นสีฟ้า หลังจากที่ได้รับพลังจากเลือดสีฟ้า หานเซินก็สามารถใช้มือเปล่าเพื่อสร้างบาดแผลกับร่างกายของพระเจ้าชั่วพริบตาได้อย่างคาดไม่ถึง ก่อนหน้านี้ถึงหานเซินจะใช้ Light Scissor เขาก็ไม่สามารถสร้างบาดแผลบนผิวหนังของเธอได้ทางจักรวาลตกอยู่ในความเงียบ พวกเขาจ้องมองไปยังหานเซินที่กำลังฉีกพระเจ้าชั่วพริบตาเป็นชิ้นๆไม่นานหลังจากนั้นเขาก็บดขยี้สมองของเธอ ในจังหวะที่สมองของพระเจ้าชั่วพริบตาถูกทำลาย พลังชั่วพริบตาไร้สิ้นสุดก็แตกสลาย และจางหายไป เทพสปิริตพระเจ้าชั่วพริบตาขั้น Annihilation ถูกฆ่า คุณได้รับเทพสปิริตวินาทีต่อมา หานเซินเห็นซากศพของพระเจ้าชั่วพริบตากลายเป็นผุยผงในท้องฟ้า ผุยผงนั้นมารวมตัวกันเป็นเข็มเล่มหนึ่ง หานเซินหยิบเข็มขึ้นมา และได้ยินเสียงประกาศดังขึ้นในหูอีกครั้งคุณได้รับอาวุธประจำตัวพระเจ้าขั้น Annihilation เข็มชั่วพริบตาพลังชั่วพริบตาไร้สิ้นสุดนั้นจบลงแล้ว และมิติอวกาศของวิหารก็กลับเป็นปกติ ไม่นานเป่าเอ๋อ ราชาไป และคนอื่นเป็นอิสระจากไทม์ลูฟ หานเซินจ้องไปทางเป่าเอ๋อที่ตอนนี้อยู่ในร่างของดอลล่า สมองของเขารู้ถึงเรื่องนั้น แต่ร่างกายของเขารู้สึกราวกับว่าต้องการจะฆ่าเป่าเอ๋อ เกิดอะไรขึ้นหานเซินตกใจ แต่เขาไม่สามารถควบคุมร่างกายตัวเองได้ เขายกมือขึ้นมาอย่างควบคุมไม่ได้ นิ้วมือทั้งห้าของเขากำลังสั่นอย่างรุนแรง หานเซินไม่มีเวลาคิด เขาพยายามอย่างเต็มที่ที่จะควบคุมร่างกายตัวเองเพื่อออกไปจากวิหารพระเจ้า เขากลัวว่าถ้ายังอยู่ต่ออีกแม้แต่วินาทีเดียว เขาจะสูญเสียการควบคุมตัวเอง และพยายามฆ่าเป่าเอ๋อ หานเซินบังคับร่างกายตัวเองให้รีบออกไปจากวิหารพระเจ้าชั่วพริบตา ในการทำแบบนั้นร่างกายของหานเซินก็สั่นไม่ยอมหยุด เขารู้สึกว่าราวกับว่าเขาต้องการจะหันกลับไป และฆ่าเป่าเอ๋อ หานเซินต้องการจะใช้ Galaxy Teleportation แต่เขาสังเกตว่าเขาไม่สามารถใช้วิชา God Wonder ได้ พลังเลือดสีฟ้านั้นหยุดพลังอย่างอื่นทุกอย่างในร่างกายของเขา แต่ถึง Galaxy Teleportation จะใช้งานไม่ได้ ร่างกายของเขาก็ยังบังคับมิติของอวกาศให้เปิดออกเพื่อ teleport ไปที่อื่น นั่นเป็นพลังที่มาจากเลือดสีฟ้า ปัง หานเซินไม่รู้ว่าตัวเอง teleport ไปที่ไหน เขาเห็นดาวเคราะห์น้อยจำนวนมากรอบตัว ร่างกายของเขาชนเข้ากับดวงดาวอย่างรุนแรง เขาเป็นเหมือนกับอุกกาบาตที่พุ่งเข้ามาชนดวงดาวจนเกิดเป็นหลุมขนาดใหญ่ พื้นดินเป็นเหมือนกับคลื่นทะเลที่กระจายออกรอบทิศทางเป็นระยะกว่าพันไมล์ หานเซินคุกเข่าอยู่ที่ใจกลางหลุม ร่างกายของเขากำลังสั่นรัว ถึงแม้เขาจะออกห่างจากเป่าเอ๋อ แต่เขาก็ยังคงมีความต้องการจะฆ่าเธออยู่เลือดสีฟ้า เลือดสีฟ้ามันมีปัญหาหานเซินมีเหงื่อท่วมตัว ซึ่งเป็นผลลัพธ์จากการที่เขาพยายามต่อต้านร่างกายตัวเอง จิตใจของเขาไม่สามารถรวมเป็นหนึ่งกับร่างกายได้มันทำให้หานเซินรู้สึกแย่มากๆทันใดนั้นก็มีเสียงพูดดังขึ้นมาไม่ไกลไปจากหานเซินอย่าพยายามต่อต้านมัน นั่นคือพลังที่แท้จริงของเจ้านั่นคือสิ่งที่เจ้าเป็นปล่อยให้เลือดสีฟ้าเติมเต็มทุกซอกทุกมุมในร่างกายของเจ้า ให้มันกระตุ้นร่างกายของเจ้าและเจ้าจะเปิดใช้พลังที่แท้จริงของตัวเองได้หานเซินพยายามเงยหน้าขึ้นมามองอย่างยากลำบาก เขาเห็นผู้หญิงในชุดสีแดงกำลังยืนถือร่มอยู่ในมือและไม่ไกลไปจากเธอมีชายคนหนึ่งกำลังมองมาที่เขาจากใต้ร่มคันนั้นหานเซินกัดฟันและถามเจ้าทำอะไรกับข้าแม้แต่เสียงของเขาก็ยังสั่นไม่ไม่ข้าไม่ได้ทำอะไรกับเจ้าชายคนนั้นพูดด้วยรอยยิ้มสิ่งที่เจ้าควรจะถามคือตอนนี้เจ้าต้องการทำอะไรเจ้ายังไม่รู้จักตัวเองเจ้ายังไม่รู้ถึงสิ่งที่ตัวเองต้องการเจ้าไม่รู้ว่าจริงๆแล้วตัวเจ้านั้นต้องการอะไรกันแน่ข้ารู้ว่าตัวเองเป็นใคร และข้ารู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ข้ารู้ว่าข้าไม่ได้ต้องการเลือดสีฟ้าร่างกายของหานซึ่งเงื่อนสันไม่ยอมหยุดเหงื่อไหลลงมาบนใบหน้าของเขา พลังของเลือดสีฟ้านั้นแข็งแกร่งเกินไป เพียงแค่เขาจะควบคุมร่างกายตัวเองก็เป็นอะไรที่ยากอย่างที่สุดแล้วเจ้ารู้จริงๆหรือว่าเจ้าเป็นใครชายคนนั้นออกมาจากใต้ร่มสีแดงและย่อตัวลงข้างๆหานซึ่งเงินเขายื่นมือออกไปจับคางของหานซึ่งเงินและมองมาด้วยรอยยิ้ม จักรพรรดิมนุษย์เป็นเจ้าจริงๆด้วยในที่สุดหานเซินก็ได้เห็นใบหน้าของอีกฝ่ายมันเป็นใบหน้าที่หล่อเหลาและมีออร่าพิเศษที่ผู้คนปกติไม่มีมันเหมือนกับว่าเขาสูงส่งเหนือผู้อื่นจักรพรรดิมนุษย์ยกคางของหานเซินขึ้นเขาหัวเราะและพูดลูกหลานของข้าเจ้าไม่รู้ว่าเจ้าเป็นใครเจ้าแตกต่างไปจากคนที่เจ้าคิดว่าตัวเองเป็นข้าไม่รู้ว่าเจ้ากำลังพูดถึงเรื่องอะไร เอาเลือดสีฟ้าของเจ้าออกไปจากร่างกายของข้า หานเซินต้องการจะหันหน้าหนีออกจากมือของจักรพรรดิมนุษย์แต่ร่างกายของเขานั้นไม่ยอมเชื่อฟังลูกหลานของข้าเจ้าคือทายาทของข้าร่างกายของเจ้ามีสายเลือดของข้าไหลเวียนอยู่และตอนนี้เจ้าก็มีเลือดของข้าจากนี้เป็นต้นไปเจ้าคือมนุษย์ที่แท้จริงจักรพรรดิมนุษย์ลูบแก้มของหานซิงเงินเขายิ้มและพูดต่ออีกไม่นานเจ้าจะเข้าใจถึงความภาคภูมิและความสูงส่งของการเป็นมนุษย์เจ้าจะเพลิดเพลินกับมัน ข้าไม่ได้ต้องการเป็นมนุษย์ที่แท้จริงอะไรนั่น ข้าคือตัวข้าเอง ข้าคือหานเซินหานเซินกัดฟันขณะที่พูดออกมานั้นไม่เป็นไปได้ลูกหลานของข้าเพลิดเพลินกับการเป็นมนุษย์ที่แท้จริงในเวลาเพียงไม่นานเจ้าขอบคุณข้าและกลับมาหาข้าจักรพรรดิมนุษย์ใช้นิ้วเช็ดเหงื่อบนแก้มของหานเซินหลังจากนั้นเขาก็ลุกขึ้น และเดินจากไป หานเซินพยายามพยุงร่างกายตัวเองด้วยสองมือและเงยหน้าขึ้นมาอย่างยากลำบาก เขาเห็นผู้หญิงชุดแดงที่กำลังถือร่มเดินจากไปพร้อมกับจักรพรรดิและในชั่วพริบตาพวกเขาก็หายตัวไปตอนที่ สามพันสี่ ทุกคนต้องตายพลังของเลือดสีฟ้าเกือบจะท่วมท้นทั่วร่างกายของเขามันทำให้หานเซินรู้สึกแปลกๆพลังของเลือดสีฟ้านั้นแข็งแกร่งมากๆแต่ในขณะเดียวกันมันก็มอบความรู้สึกของการละทิ้งให้กับหานเซินพลังทุกอย่างที่เขาสั่งสมมาถูกผลักดันออกไปจากร่างกายมันเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเคยรู้จักกำลังถูกทิ้งไปเวนเอ้ยหานเซินเกลียดชังความรู้สึกนี้ที่ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เขาพยายามจะต่อสู้กับพลังของเลือดสีฟ้าแต่พลังของตัวเขาเองนั้นไม่แข็งแกร่งเหมือนอย่างพลังของเลือดสีฟ้าร่างกายของเขากำลังเสียการควบคุมมันไม่ใช่ว่าเขาไม่สามารถควบคุมร่างกายตัวเองได้เขาแค่จำเป็นต้องทำตามความต้องการของเลือดสีฟ้าหลังจากนั้นเขาก็จะควบคุมร่างกายตัวเองได้แต่หานเซินไม่ต้องการทำตามที่เลือดสีฟ้าต้องการกายหยกใช้ไม่ได้ศาสตร์ตงเสวียนก็ใช้ไม่ได้เช่นเดียวกันหานเซินลองใช้วิชาจีโนหลายต่อหลายวิชาแต่เขาสัมผัสถึงพลังของพวกมันไม่ได้เลยแม้แต่เรื่องราวของยีนก็ไม่มีปฏิกิริยาเขาต้องการจะกลายเป็นซีโนเจเนอิกแต่เขาก็ยังคงไม่ได้รับปฏิกิริยาตอบสนองจากร่างกายเช่นเดียวกันหวานเอ๋อยังคงอยู่ในหอคอยแห่งโชคชะตาร่างกายของเราสูญเสียการควบคุม ดังนั้นเราจึงเอาเธอออกมาไม่ได้เราคงจะใช้โหมดเทพเจ้าสปิริตขั้นสุดยอดได้ไม่นานแต่ตอนนี้มันไม่มีทางอื่นอีกแล้วเราจำเป็นต้องลองดูในจังหวะที่หานเซินเตรียมตัวจะใช้โหมดเทพเจ้าสปิริตขั้นสุดยอดจู่ๆหลังของเขาก็รู้สึกร้อนขึ้นมามันเจ็บปวดอย่างมากจนทำให้เขาต้องส่งเสียงร้องออกมาตอนนี้หานเซินไม่สามารถใช้ศาสตร์ตรงเสวียนได้ดังนั้นเขาจึงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับแผ่นหลังของตัวเองแต่หลังจากที่แผ่นหลังของเขาร้อนขึ้นมาพลังของเลือดสีฟ้าก็หยุดกัดกร่อนร่างกายของเขาโดยเฉพาะบริเวณหลังของเขาพลังของเลือดสีฟ้าไม่สามารถเข้าครอบงำส่วนนั้นได้ในตอนที่เลือดสีฟ้าไปถึงหลังของเขา พวกมันก็ระเหยไปด้วยความร้อน ถึงแม้มันจะกำจัดพลังของเลือดสีฟ้าไม่ได้ทั้งหมด แต่มันก็ทำให้หานเซินรู้สึกดีขึ้นกว่าเดิม เขาพยายามเอากระจกออกมา และดึงเสื้อคลุมสีฟ้าออกเพื่อจะดูแผ่นหลังของตัวเอง ในตอนที่เขาเห็นหลังของตัวเอง หานเซินก็รู้สึกแปลกใจ บนแผ่นหลังของเขามีสีแดงของเลือดอยู่ รอยสักแมวเก้าชีวิตปรากฏขึ้นบนหลังของเขา มันเป็นรอยสักแมวเก้าชีวิตเดียวกับที่อยู่บนหลังของซีโร่ หานเซินคิดทำไมรอยสักแมวเก้าชีวิตถึงปรากฏขึ้นอีกครั้ง มันถูกดูดซับเข้าไปแล้วไม่ใช่หรอเมื่อก่อนนั้นในตอนที่สร้อยคอแมวเก้าชีวิตรวมเข้ากับเขา เขาก็ได้รับรอยสักแมวเก้าชีวิตมา แต่ในภายหลังรอยสักก็ถูกดูดซับไป ขณะที่เขาฝึกวิชาโลหิตชีพจร ตอนนี้ขณะที่เลือดสีฟ้ากำลังเข้ายึดครองร่างกายของหานเซินรอยสักแมวเก้าชีวิตที่หายไปก็กลับคืนมาอีกครั้ง มันสามารถต่อต้านการคุกคามของเลือดสีฟ้า และไม่ปล่อยให้เลือดสีฟ้าเข้ายึดครองร่างกายของเขา หานเซินคิดในอดีตสร้อยคอแมวเก้าชีวิตมีผลต่อต้านเลือดสีฟ้า ถึงแม้เราจะดูดซับมันเข้าไป ผลต่อต้านของมันก็ยังคงอยู่ แต่เลือดสีฟ้าของจักรพรรดิมนุษย์นั้นทรงพลังเกินไป แม้แต่พลังของสร้อยคอแมวเก้าชีวิตก็ไม่อาจจะขับพลังของเลือดสีฟ้าออกไปจนหมดได้พลังของเลือดสีฟ้า และพลังของรอยสักแมวเก้าชีวิตนั้นถูกใช้งานโดยวิชาโลหิตชีพจรเหมือนกัน แต่ถึงอย่างนั้นพวกมันก็ต่อต้านกัน และกัน แต่พลังของรอยสักแมวเก้าชีวิตนั้นอ่อนแอกว่า และมันก็อัดแน่นอยู่แค่บนแผ่นหลังของเขาเท่านั้น เลือดสีฟ้ายังคงยึดครองร่างกายส่วนอื่นของหานเซินพลังทั้งสองกำลังต่อสู้กันในร่างกายของหานเซินโดยที่ไม่มีฝ่ายไหนเป็นฝ่ายชนะ หานเซินเริ่มพอจะควบคุมร่างกายตัวเองได้บ้างแล้ว เขาพยายามอย่างเต็มที่เพื่อจะลุกขึ้นมา เขาไม่รู้ว่าตอนนี้ตัวเองอยู่ที่ไหน และเขาก็ไม่สามารถใช้ Galaxy Teleportation ได้นั่นน่าจะเป็นดาวเคราะห์ที่มีผู้คนอยู่อาศัยหานเซินมองไปรอบๆ และสังเกตเห็นว่ามันมีดาวเคราะห์ขนาดใหญ่อยู่ไม่ไกลจากจุดที่เขาอยู่ มันดูใกล้ยิ่งกว่าดวงจันทร์กับโลกมนุษย์ เขามองเห็นภูเขา และต้นไม้บนดาวเคราะห์ดวงนั้น หานเซินมองดูอีกสักพักและเขาก็สังเกตเห็นสิ่งก่อสร้างบนดาวเคราะห์ใกล้ๆเขาบังคับร่างกายตัวเองให้บินออกไปที่ดาวดวงนั้น ตอนนี้หานเซินใช้ได้แค่พลังของร่างกายเพื่อบินออกไป เขาอยากรู้ว่าตอนนี้ตัวเองอยู่ที่ไหนกันแน่ เลือดสีฟ้า และเลือดสีแดงของรอยสักแมวเก้าชีวิตกำลังทำสงครามกันภายในร่างกายของเขา ความรู้สึกจากการถูกกัดกร่อนนั้นเป็นอะไรที่เจ็บปวดอย่างที่สุด และนอกจากนั้นหานเซินก็ไม่สามารถควบคุมร่างกายของตัวเองได้อย่างเต็มที่ แม้จะบินในระยะใกล้ๆแค่นี้ก็เพียงพอที่จะทำให้เขาเซไปเซมาราวกับว่าเขากำลังจะร่วงลงมาได้ทุกเมื่อ ปัง ในตอนที่หานเซินเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์ เขาก็ถูกดึงดูดโดยแรงโน้มถ่วงของดวงดาว เขาไม่สามารถต้านแรงโน้มถ่วงได้ และร่วงลง โชคดีที่ร่างกายของเขาแข็งแกร่ง เขาตกลงมาจากที่สูง และชนเข้ากับกิ่งไม้ระหว่างที่ร่วงลงมา ทำให้เขาไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมาก หานเซินลุกขึ้นมาจากพื้น และบินออกไปหาสิ่งก่อสร้างที่อยู่บนภูเขาที่เขาสังเกตเห็น หลังจากผ่านไปสักพักเขาก็บินไปถึงสิ่งก่อสร้างนั้น แต่ในตอนที่เขาเห็นว่าสิ่งก่อสร้างนั้นมีหน้าตาเป็นยังไง เขาก็รู้สึกผิดหวัง มันเป็นบ้านไม้ที่ดูเก่ามากๆเมื่อดูจากวัสดุ และสไตล์ของมันแล้ว เทคโนโลยีของดาวเคราะห์ดวงนี้คงจะยังไม่ถึงยุคสมัยของการเดินทางระหว่างดวงดาวไหนๆเราก็มาถึงที่นี่แล้ว บางทีเราควรจะเข้าไปถามดู หานเซินบินลงไปตรงหน้าประตู เขาต้องการจะเคาะ แต่เขาเห็นประตูเปิดออกมาก่อนข้ารอคอยเจ้ามาเป็นเวลานาน เข้ามาข้างในชายแก่ที่เปิดประตูยิ้มให้กับหานเซินและเดินกลับเข้าไปในบ้านเจ้าเป็นใครกันหานเซินขมวดคิ้วเข้ามาข้างในก่อนสิ เจ้าตกอยู่ในสภาพแบบนั้นเรียบร้อยแล้ว มันยังมีอะไรต้องกลัวอีกชายแก่ไม่ได้หันกลับมามอง หานเซินคิดว่าชายแก่นั้นพูดถูก เขาเป็นแบบนี้เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเขายังต้องกลัวอะไรอีก หานเซินเดินเข้าไปในบ้านเก่า และเข้าไปยังห้องนั่งเล่นร่วมกับชายแก่ ห้องนั่งเล่นนั้นดูเก่ามากเช่นเดียวกับตัวบ้าน มันมีโต๊ะสี่เหลี่ยมตั้งอยู่ข้างใน แต่สีแดงที่เคยถูกทาเอาไว้นั้นลอกออกไปหมดแล้ว มันดูเก่ามากๆดื่มอะไรหน่อยไหม ชายแก่นั่งลงบนเก้าอี้ไม้ และโยนน้ำเต้าไว้ให้กับหานเซินหานเซินรับน้ำเต้าไว้มาโดยที่ไม่ได้พูดอะไร เขาเปิดฝาออก และยกมันขึ้นดื่ม เขาไม่ได้กังวลอะไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออยู่ภายใต้พลังของเลือดสีฟ้า มันมีน้อยพิษมากที่จะทำร้ายร่างกายของเขาได้ถ้าเจ้าต้องการบางสิ่ง ก็บอกข้ามาดงอไม้ยำนกหานเส้นโยนน้ำเต้าวายคืนให้กับชายแก่ และนั่งลงบนขอบประตู ชายแก่ยกไวน์ดื่มเช่นกัน หลังจากนั้นเขาก็ยิ้มให้กับหานเซินและถามเจ้าเชื่อในโชคชะตาไหมเชื่อ แต่ไม่ทั้งหมดหานเซินตอบอะไรที่ทำให้เจ้าพูดแบบนั้นชายแก่ถามด้วยความสนใจ มันมีหลายสิ่งในชีวิตที่ถูกชะตากำหนดเอาไว้แล้ว แต่ถ้าเราต้องการเพิ่ม เราก็ต้องต่อสู้เพื่อมันหานเซินพูด ชายแก่มองหานเงินและถามถ้าข้าจะบอกเจ้าว่า เจ้าและ